คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ให้ใจของข้าพเจ้า
ให้ใจของข้าพเจ้า
จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 สาธุ ตั้งกายให้ตรงค่ะ ดำรงสติให้มั่นค่ะ จิตส่งออกขอให้ดึงกลับมาที่คำบริกรรม ท่านใดอยู่กับลมหายใจให้ดูลมหายใจนะคะ สาธุค่ะ
ภิกษุไปแล้ว สู่ป่า สู่เรือนว่าง สู่โคนไม้ก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติให้มั่น เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำกายสังขารให้รำงับหายใจเข้า ทำกายสังขารให้รำงับหายใจออก เพราะลมหายใจเข้า และลมหายใจออกนั้น คือกายอันหนึ่งอันหนึ่ง ของลมหายใจนั่นเอง
เดี๋ยวพนมมือขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะแผ่เมตตาให้ว่าตามค่ะ สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัทธาโหนตุ
สัทธาโหนตุ
อเวรา
อเวรา
สุขาชีวิโน
สุขาชีวิโน
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน
จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่
จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่
เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
เป็นสุขทุกเมื่อเถิด
กตังปุญญัง
กตังบุญญา
พลังไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น
ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น
จงเป็นผู้มีส่วน
จงเป็นผู้มีส่วน
ได้เสวยผลบุญ
ได้เสวยผลบุญ
อันที่ข้าพเจ้า
อันที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญแล้วนี้เถิด
ได้บำเพ็ญแล้วนี้เถิด
สาธุ ค่ะ
อานนท์เธอจงจัดตั้งที่นอนระหว่างต้นสาละคู่ เราลำบากกายนักจักนอน ประทับสีหไสยา อัศจรรย์ ดอกสาระผลิผิดฤดูกาลโปรยลงบนศีระ ดอกมณฑารพ จุน ไม้จันทน์ ดนตรี ล้วนแต่ของทิพย์ได้ตกลงและบรรเลงขึ้น เพื่อบูชาตถาคตเจ้า อานนท์ การบูชาเหล่านี้หาชื่อว่าตถาคต เป็นผู้ที่ได้รับสักการะเคารพนับถือแล้วไม่ อานนท์ ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกาใด ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ผู้นั้นย่อมบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุด อานนท์ เพราะฉะนั้นเธอพึงกำหนดใจว่า เราจะประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่ง ปฏิบัติตามธรรมอยู่ ดังนี้เถิด